เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ออกเดินทางไปกับโครงการเที่ยวทั่วไทย หัวใจถึงธรรม เพื่อร่วมค้นหาสถานที่ปฏิบัติธรรม เพื่อนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม และก็สามารถเดินทางไปได้ด้วยตนเองค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปเรียนรู้ และก็พาผู้ใฝ่ธรรมไปปฏิบัติธรรม กันณวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ยามเช้าปลุกให้พวกเรารู้ตื่นและเบิกบานกันณริมฝั่งแม่น้ำมูล จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เราเริ่มต้นกันที่วัดดอนธาตุ อำเภอพิบูลมังสาหาร ถิ่นพำนักวิปัสสนาของหลวงปู่เสากันตสีโล ที่เกาะกลางลำน้ำมูล ใต้แก่งสะพือ มาร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้า นั่งสมาธิ เจริญจิตตภาวนา ในสถานที่อันเงียบสงบ ซึ่งเป็นสถานที่อีกแห่งที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใฝ่ธรรมจะมาปฏิบัติธรรมค่ะ
ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยท่าน อาจจะถือว่าเป็น ครูใหญ่ของครูใหญ่ของวิปัสสนาจารย์ในประเทศไทย บั้นท้ายชีวิตของท่านเนี่ยท่านก็มาตั้งวัดอยู่ที่ดอนธาตุอยู่ที่กลางแม่น้ำมูลตรงแก่งสะพือนะครับ ข้างล่างมาจากแก่งสะพือนิดนึงที่อำเภอพิบูลมังสาหาร พระอาจารย์เสาเป็นหนึ่งในพระอาจารย์ที่ทั่วทั้ง สังคมไทย ในหมู่ชาวพุทธเนี่ยนับถือบูชา สำหรับพวกผมเองที่เราพาคณะมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นปู่ครู คือเป็นครูของครูใหญ่ของวิปัสสนาจารย์ครับ
และจะพาไปสำรวจเส้นทางสายธรรม เรื่องราวของประวัติศาสตร์ ที่มีความสำคัญต่อความเชื่อ ความศรัทธาของชาวพุทธค่ะ วัดทุ่งศรีเมือง มาชมหอไตรหลังใหญ่กลางสระที่ผสมผสานศิลปะไทย ลาว พม่า ที่สมบูรณ์แบบที่สุด วัดศรีนวลแสงสว่างอารมณ์ ชมธรรมาสน์สิงเทิน ฝีมือช่างยวน เป็นลักษณะที่แปลกตา จะเรียกได้ว่าเป็นแบบพิเศษที่หาชมได้ยากก็ว่าได้ค่ะ เพราะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย เราจะมาพักวัดปฏิบัติธรรมกันณวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ ถิ่นดินแดนพระวิปัสสนาจารย์ พระอาจารย์ชาสุภัทโท ซึ่งท่านได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่สำหรับประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝน อบรมพระภิกษุสามเณร ผู้มุ่งสู่ความพ้นทุกข์ ให้เป็นผู้มักน้อย สันโดษ เสียสละ ภาคเพียรเพื่อมรรคผลนิพพาน และนำไปสู่การเป็นสมณะที่งดงาม ด้วยการรักษาวัดปฏิบัติตามธรรมวินัย อันจะเป็นเหตุให้เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้พบเห็น และร่วมประคองค้ำชูพระศาสนา ให้มีอายุยืนยาว เจริญรุ่งเรือง กระทั่งต่อมาได้เป็นศูนย์กลางการอบรมสั่งสอน ตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา ให้กับนักปฏิบัติธรรม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จนเป็นแรงศรัทธา เกิดสาขา ขยายไปยังประเทศทั่วโลกค่ะ คณะผู้ใฝ่ธรรมก็ได้มีโอกาสร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น นั่งสมาธิ และในโอกาสอันดีนี้ หลวงพ่อเลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง ได้มาต้อนรับคณะด้วยตนเอง พร้อมทั้งแสดงธรรมเทศนา และก็ให้โอวาทแก่ผู้มาปฏิบัติธรรม อย่างความปลื้มปิติ ที่ขอให้พวกเราทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยพุทธกาลที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งตรัสรู้แล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาตลอดมาเนี่ยพระพุทธองค์ทรงอยู่ตามป่า จนบรรลุธรรมแม้กระทั่งวัด ที่ พระเจ้าพิมพิสารหรือว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหรือนางสุชาดาหรือใครก็ใครก็ตามเนี่ยสร้างถวายเนี่ย แบบอย่างต้นแบบคือเป็นวัดป่า เป็นเสนาสนะที่สัปปายะอยู่กับธรรมชาติใกล้เคียงกับธรรมชาตินะครับ จนตอนหลังเนี่ยเมื่อ พระพุทธศาสนาแพร่หลายและชาวเมืองเองก็สนใจก็อยากจะให้มีวัดอยู่ใกล้เมือง จึงค่อยๆเกิดวัดเมืองขึ้นมาทุกวันนี้เราก็เรียกว่าอรัญญวาสีคือวัดป่าวัดเมืองก็คามวาสีคือ ที่อยู่ใกล้เมืองเอาไว้บริการคนเมืองนะครับ การสร้างวัดป่าเริ่มกลับมาฟื้นฟูครั้งใหญ่ ก็หลังจากพระหลายรูปท่าน ศึกษาทางด้านวิปัสสนาธุระ วัดเมืองในส่วนใหญ่เรียกว่าคันธธุระนะครับ น่าจะนับกันว่าทางภาคอีสานเนี่ยแหละครับที่เริ่มตั้งแต่พระอาจารย์หลายๆรูปจนที่เราเห็นชัดก็คือท่านพระอาจารย์เสา
สำหรับตารางปฏิบัติธรรมของวัดหนองป่าพง ทุกท่านผู้มาปฏิบัติธรรม จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของวัดอย่างเคร่งครัด สัญญาณระฆังเริ่มเวลา 2:45 น.ก็มาร่วมกันทำวัดสวดมนต์เช้าค่ะ นั่งสมาธิตั้งจิตภาวนา แล้วก็ร่วมกันเดินจงกรมด้วยใจสงบนิ่ง ภายในบริเวณวัดอันเงียบสงบร่มรื่น และรับฟังพระธรรมเทศนาด้วยใจอันเบิกบานที่ครั้งหนึ่งได้เดินทางมาตามรอยพระธรรมของพระวิปัสสนาจารย์หลวงพ่อชาสุภัทโท เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม กับการเดินทางตามรอยธรรม มาปฏิบัติธรรมกันณวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการมาปฏิบัติธรรมของผู้ใฝ่ธรรมนะคะ ในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 26 สิงหาคม จะพาไปร่วมทำวัดเย็น และนั่งสมาธิภาวนา กันณวัดป่านานาชาติ วัดสาขาของวัดหนองป่าพง อย่าลืมติดตามกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หอจดหมายเหตุพุทธทาส อินทปัญโญ และมูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริที่สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง